เพิ่นว่าบุญบาปนี่หากเป็นคู่คือเงา เงานี่ไปตามเฮาอยู่สู่วันบ่เคยเว้น คันเฮาพามันเล่น พามันเต้นแล่น พามันแอแอ่นฟ้อน เงานั่นก็แอ่นนำ ยามเฮาโตนลงห้วยภูผาไหลลัน ขึ้นต้นไม้ผาลั่นดันเขา เงาก็ติดต่อเกี่ยวเกาะเกี่ยวพันธนัง บ่มียามเหินห่างไกลกันได้ อันใดฉันใดแท้ คือจั่งบุญกับบาป มันก็ติดต่อสนตามกลผู้เพิ่นทำแท้แล้ว ท่านเอ๋ย ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 29 สิงหาคม 2564 เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าที่ดีๆ อีกมื้อหนึ่งครับ ที่เฮาได้ตื่นมาพบมาพ้อกัน ได้มาทำบุญใส่บาตร วันคืนล่วงลับ มื้อหนึ่ง เวลาหนึ่งมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน พี่น้องเอ้ย เชิญท่านทั้งหลายอนุโมทนาในการทำบุญใส่บาตรนี้นำกันครับผม ได้บุญได้กุศลนำกันทุกท่านทุกคนครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปัน โน อิติปิโส ภะคะวา